มีหลายคนเคยถามเฟย์ว่าเป้าหมายในชีวิตคืออะไร ในมุมมองของเฟย์การใช้ชีวิตในแต่ละวัน คือการใส่ใจตัวเองให้ความสำคัญกับทุกเรื่องอย่างเต็มที่ ไม่ว่าเรื่องงานหรือครอบครัว แต่ในบางครั้งเราต้องเลือกให้ความสำคัญกับบางเรื่อง จนอาจจะลืมบางสิ่งไป แต่มันจะดีกว่าไหม ถ้าหากวันหนึ่งเราได้คืนสมดุลให้กับชีวิต ได้โฟกัสกับการทำในสิ่งที่ตัวเองรัก และได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่ากับคนสำคัญ ท่ามกลางธรรมชาติอันกว้างใหญ่ กับที่นี่ Lake Legend บางนาสุวรรณภูมิ สวัสดีค่ะ เฟย์ออนชุมาดุรงเดชนะคะ ตอนนี้เฟย์อยู่ที่ Lake Legend บางนาสุวรรณภูมิค่ะ เฟย์จะพามาดูว่าทำไมโครงการนี้ถึงตอบโจทย์ Rebalancing Life และช่วย complete ความสมดุลของเฟย์และครอบครัวได้ยังไงค่ะ สิ่งสำคัญในการ Rebalancing ให้กับการใช้ชีวิตของเฟย์ก็คือการ Reconnect กับครอบครัว ได้ใช้ชีวิตไปพร้อมกับลูกๆ ได้เห็นเขาค่อยๆเติบโต สิ่งเหล่านี้มันไม่อาจหาค่าเปรียบเทียบได้ เพราะโมเมนต์ดีๆ แบบนี้ มันก็คือช่วงเวลาที่มีคุณค่ามากที่สุดในชีวิตของเฟย์เลยค่ะ มีหลายคนนะคะเคยถามเฟย์ว่าเป้าหมายในชีวิตคืออะไร หรือว่าความสำเร็จของชีวิตคืออะไร ตอบได้ง่าย ๆ มากๆเลยนะคะสำหรับเฟย์คืออยากจะมีความสุขในทุกๆวันและที่นี่สามารถตอบโจทย์เฟย์มาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเราสามารถ rebalance life เราสามารถทำงาน work from home ที่นี่ก็ได้ แล้วก็ spend time กับ family ในหลาย ๆ มุมของบ้านแล้วก็โครงการ แล้วก็สามารถใช้ชีวิตในมุมส่วนตัวของเฟย์ที่นี่ได้ด้วยค่ะ ดังนั้นเวลาที่เฟย์ทำงานที่บ้าน เราก็ต้องการ space กว้างๆ ที่ทำให้เฟย์คิดงานได้ดีขึ้น จากอากาศที่ปลอดโปร่ง ด้วยแนวคิดการดีไซน์บ้านแบบ Cluster Home ที่เชื่อมทุกส่วนในบ้านให้มองเห็นกันหมด และการใช้ชีวิตกับลูกๆ จึงตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเฟย์เลยค่ะ นั่งประชุมอยู่ที่บ้านก็ได้พักสายตาไปกับวิวทะเลสาบ กว้างสุดสายตาและยังแอบไปสนุกกับลูกๆ ที่เล่นกันอยู่มุม playroom ด้วยโมเมนต์แบบนี้มีความหมายกับเฟย์มาก ๆ เลยค่ะ และมากกว่าการได้ reconnect กันในบ้าน ด้านนอกเปิดออกมาก็มีสวนส่วนตัวที่เราและครอบครัวจะได้สูดหายใจได้อย่างเต็มปอด ถ้าทุกๆวันเราได้อยู่ในอ้อมกอดจากธรรมชาติกับสวนส่วนตัวขนาดใหญ่ ที่พร้อมโอบอุ้ม เกื้อหนุน และคืนสมดุล ให้กับเราและครอบครัว ช่วงเวลานั้นก็คือ treasure อีกอย่างหนึ่งที่ยากจะหาจากที่ไหนเลยค่ะ แล้ว rooftop terrace ชั้นดาดฟ้าตรงนี้ก็มีพื้นที่กว้างมากเลยค่ะ ในตอนเย็นหรือใครที่มีครอบครัวใหญ่ตรงนี้เราสามารถ reconnect กันได้ดีเลยนะคะ และเวลาที่แสนล้ำค่าเหล่านี้ มันก็คือ asset ที่จะถูกส่งต่อกับรุ่นลูกหลานไปเรื่อยๆ ด้วยดีไซน์การก่อสร้างและเทคโนโลยีที่ทันสมัยของโครงการ การออกแบบระดับ Best in Class ด้วยเทคโนโลยีจากต่างประเทศ นี่แหละที่จะทำให้ครอบครัวของเราได้ใช้ชีวิตอย่างสมดุลไปอีกหลายชั่วอายุ เฟย์ประทับใจจุดนี้มาก เพราะเราได้สูดอากาศดีๆในช่วงเช้า มองออกไปก็เจอแต่ธรรมชาติ และสายน้ำที่โอบล้อมชีวิตเรา มันจะดีขนาดไหน สิ่งสำคัญอีกอย่างคือการใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ มันก็คือการกลับไปสู่ชีวิตที่สมดุลจริงๆค่ะ ชีวิตที่เราได้ดื่มด่ำกับทะเลสาบในทุกๆวัน ได้เล่นโยคะใน Grand Lakeside Clubhouse มองกลับมาก็เห็นลูกๆนั่งเล่นด้วยกันที่ริมสระว่ายน้ำ Infinity Edge Pool อันกว้างใหญ่ การสัมผัสกับธรรมชาติเพื่อคืนสมดุลให้กับชีวิตเราอย่างแท้จริง เป็นคุณค่าที่เฟย์เลือกและอยากส่งต่อให้กับรุ่นลูกของเฟย์ค่ะ เฟย์ชื่นชอบการท่องเที่ยวเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ โดยปกติเนี่ยจะชอบไปยุโรปกับสามีทุกๆปีเนี่ยเราก็จะเลือกประเทศที่เราไปแต่ Lake Como เป็นหนึ่งใน destination ที่สามารถกลับไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ไปเหมือนไป reconnect กับสามี ไป reconnect กับธรรมชาติ แล้วก็ได้ไป recharge energy ของตัวเราเองด้วย เพราะสถาปัตยกรรมและการออกแบบที่ Lake Legend ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Lake Como เมืองตากอากาศริมทะเลสาบ ที่นี่จึงมีความงดงามและโรแมนติกสุดๆ ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายที่สุดเลยค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็คือสิ่งที่เฟย์รู้สึกว่าเราได้กลับไปสู่อ้อมกอดของธรรมชาติจริงๆค่ะ การออกแบบของที่นี่สะท้อนถึงความใส่ใจที่ฮ่องกงแลนด์และ Property Perfect ได้ร่วมพัฒนาขึ้นมา จนเกิดแนวคิดการออกแบบอย่างลงตัวที่นี่ที่ Lake Legend บางนาสุวรรณภูมิ มาคืนสมดุลให้กับชีวิตจากธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเรา Rebalancing Life at Lake Legend บางนาสุวรรณภูมิ